อันนี้ก็เป็นเสื้อที่ผมน่าจะใส่บ่อยอยู่นะตอนที่ผมแบบ cast Blox Fruits อะเนาะเออหลายคนที่ใครที่ติดตามผมมาก็จะรู้ครับว่าไอเสื้อลุงเนี่ยนะครับนะเสื้อสงกรานต์เนี่ยก็ผมก็ใส่บ่อยอยู่นะครับนะเป็นเสื้อเล่นน้ำประมาณนั้นนะครับแต่ว่าช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาที่ผมอัดคลิปเนี่ยผมแทบไม่ได้ใส่เลยนะครับก็คือ ผมเนี่ยลืมใส่ไม่ใช่ไม่ลืมหรอกคือเวลาผมแบบไอตื่นเช้าอาบน้ำปุ๊บใช่ไหมเวลาผมหยิบเสื้อไหนได้ผมก็จะหยิบมาใส่นะครับนะก็เลยแบบหยิบหยิบแบบหยิบมาใส่แม่งเลยอะนะครับไม่ได้คิดไม่ได้ว่าวันไหนนะครับแล้วก็เลยแบบลืมนะเออช่วงสงกรานต์สิบสี่ สิบห้าก็เลยลืมใส่เจ้าเสื้อตัวนี้นะครับนะก็แม่งเอ้ยนะครับใส่แบบที่ผ่านมาใส่บ่อยตลอดนะเออแต่ว่าช่วงสงกรานต์ลืมใส่นั่นเองนะครับก็ไม่เป็นไรช่างมันเนาะก็ชอบไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับนะที่สำคัญห้ามลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับชิโร่คนนี้ด้วยนะครับนะจะไปใจเกเรใส่ทุกคนเพราะว่าทุกคนกดติดตามให้ผมโอเคก็เดี๋ยววันนี้มีเจ้า Midnight Blade นะครับนะทุกคนก็น่าจะรู้ว่าดาบ Midnight Blade เนี่ยนี่เป็นไงท่าท่าถือนี่อัศวินเลยนะครับนะผู้พิทักษ์มังกรประมาณนั้นนะครับนะเออก็เป็นดาบที่หาจากเกาะเรือนะครับนะบอสเอ้ยบอสเกาะเรือเปล่าวะผมจำไม่ได้ละนะครับน่าจะบอสเกาะเรือประแชมป์เอ Midnight Blade
ใช่ใช่บอยก่อเรือ
เออเพราะว่าไอ้ Midnight Blade เนี่ยผมได้มานานแล้วตั้งแต่ยุคนู่นเลย Midnight Blade มันยุคไหนวะอัปเดตเท่าไหร่วะ อัปเดตสิบเอ็ดเอ้ยไม่ใช่ดิอัปเดตสิบสองเอออัปเดตสิบสองนะครับผมจำได้ละนะครับ Midnight Blade มาช่วงกับเกาะเรืออัปเดตสิบสองเลยนะครับผมก็เป็นดาบที่แน่นอนครับถูกโลกลืมไปอีกเช่นเคยนะครับเพราะว่าไม่มีใครเล่นแน่นอนแล้วเจ้าดาบนี้ไม่มีใครผมไม่เคยเห็นใครเล่นล่าค่าหัวเลยนะครับมันมันโดนลืมจริงๆนะครับคือไอผมต้องบอกว่า Blox Fruits เนี่ยมันมีดาบดาบระดับ legend เนี่ยที่โดนลืมไปหลายดาบมากๆนะครับเพราะว่าไอ้ Midnight Blade เนี่ยมันไม่ได้โหดอะไรมากเลยผมพูดตามตรงนะ นะครับมันเป็นดาบระดับเนี่ย legend เนี่ยที่มันไม่ได้มีความโหดอะไรเยอะแยะเลยจริงๆนะครับผมผมเชื่อนะว่าว่าบางคนบางคนเนี่ยแทบจะไม่ทำมันด้วยซ้ำแบบไม่ไม่ตีบอสหามันด้วยซ้ำนะครับดาบไม่ได้มีความโหดเลย นะครับจริงๆเออก็เดี๋ยวนี้จะเอาเจ้าดาบเนี่ยไปล่าค่าหัวดีกว่าดูซิว่ามันจะเล่นได้ไหมนะครับนะในท่ามกลางที่เซิร์ฟสิงคโปร์ไม่มีเจอโมจิตื่นมังกรพิษแล้วก็เสือดาวนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเจอไหมถ้าไม่เจอก็เป็นบุญตาของผมไม่ใช่บุญตาเลยเป็นเป็นบุญบารมีของผมที่ไม่เจอก็ดีไปนะครับโอเคอ่ะก่อนจะรับชมเนี่ยก็ฝากช่วยกันกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับโอเคเราไปลุยกันดีกว่าไปลุย
โอ้ อยากได้ผลเสือดาวทำยังไงดี Robux ก็หมดอีก โอ้แม่ง
อ้าวอ้าววันได้นายกำลังหาร้านเติม Robux อยู่ใช่หรือไม่เราขอแนะนำร้าน Maru Shop มีบริการเติม Robux เริ่มต้นเพียงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนอกจากนี้ยังมีพรีเมียมเติมได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะเหมาฟาร์มเวลตั้งแต่เวลหนึ่งถึง สองพันสี่ร้อย ได้โปรโมชั่นแถมสามหมัด วี สอง และดาบสุ่มมีบริการรับทำหมัด วี สอง ทุกหมัดราคาถูกด้วยและมีจำหน่ายไก่ตาเริ่มต้นที่เก้าสิบเก้าบาทนะครับผมเฮ้ยเซิร์ฟนี้เปิดกันมั่วแล้วว่ะทุกคนดูดูซิว่าเราจะไปหลอยใครดีเราเดี๋ยวเราไปหาหลอยกันไปหาหลอยนี่เอ้าไอ้นี่มารีนมันมีมารีนด้วยเหรอมีมารีนด้วยเหรอเอาเอาเอาผลพระก่อนก็ได้ไอ้ผลพระนี้เวล นี่ไงแล้ว combo เฮ้ยอย่าอย่าลัดขอร้องเอออย่าลัดมีมารีนด้วยอ่ะไม่มันเลยอ่ะมันมันมีมารีนอ่ะเอาไงดีวะเอานี่แล้วกันนี่ไงดูดมาเอ้ยเอา อุ้ยมันตัดเคนเอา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 ยังไงยังไงอ่ามันเจอกีตาร์ผมขัดนะครับเอ้ยมารีนไอ้ไอ้นี่ไม่ใช่มารีนนะครับทุกคนอ๋อ pirate สองคนอ๋ออุ้ยมั่วว่ะโคตรมั่วเลยเอ้ยเอาเข้าประตูไปแล้วกูเอานี่เลยแล้วกัน นี่ไงกูเอาเลยแล้วกันเอ้ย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 ไอ้ผลพระผลพระมาจากไหนวะอุ้ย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 เอ้ยขอ เอ้ยไม่ได้ผมไม่ได้แม่งเอ้ยโดนลัดใครมันลัดวะใครมันลัดมันต้องมาถวายชีวิตให้ไอ้นี่ใช่ไหมไอ้ผลพระมานี่ดิ นี่ไง โอ้โหแม่งเอ้ยมุมกล้องบัก ไอ้ผลพระแม่งทำให้ combo ยาก เดี๋ยวก่อนไอ้โอ้โหมั่วว่ะโคตรมั่วเลย มันมั่วหมดแล้วเอาเอาเอากูโดนควงด้วยเอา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 โอ้บันเทิงมันจะเลือกใครเอามันไปเลือกคนนู้นมันไม่เลือกเรา เราไม่เราไม่เราไม่นายไม่รักเราใช่ไหมเอ้ยเฮียเอ้ยอือหือเฮ้ยเอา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 นี่ไง combo โอ้โหไม่มี skill อ่ะ อุ้ยแม่งเอ้ยอย่าอย่าเข้ามา อย่าเข้ามากูเตือนแล้วอย่าเข้ามา เอ้ยขอขอไม่กูไม่ให้ไปกูดูดอุ้ยโอ้ยเอ้ยได้เอ้ยไม่ไม่ได้ว่ะเอ้ยโอ้โหแม่งเอ้ยตามไม่ skill ตามทุกคนผมไม่ skill ตามนะครับ เดี๋ยวใส่แม่งก่อนเลยมานี่ดิอยากได้ค่าหัวใช่ไหม อยากได้ค่าหัวใช่ไหม โอ้โหแม่งเอ้ย เฮ้ย มันหนีไปนู่นแล้วว่ะมึงจะไล่ทำไมฮะ อืมโอ้ยกูไล่โหจากผมจะได้ค่าหัวแม่งไม่ได้เลยโอ้โหแล้วดูมันหนีทุกคนเอ้ยเอ้ยไม่ตายแล้วไม่ตายแล้วเอ้ยไม่โดน ระยะนี้ไม่โดนได้ไงวะ อ๋อจะสวนจะสวนมันจะสวน อ่าโอเคโอเคอ่าติด combat ติด combat ไปเออ นั่นแหละสิ่งที่ต้องการนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละมาติด combat มาเรื่อยๆแบบนี้แหละชอบโอ้โหเชี่ยแม่งเลยแม่งเล่นแคนค้าง โอ้แคนค้างไอเวนเอ้ยแม่ง เอ้ยตามยากตามเย็นอย่างวะ โอ้โหมึง เออสักทีเหอะ โอ้โหแม่งพอกูจะจับมึงก็ขึ้นเฮ้ยไม่ไหวแล้วนะโอ้ยมึงจะหนีเก่งอะไรขนาดนี้วะเนี่ยเฮ้ยโอ้โห solid ตัวได้มันก็ขึ้นเหมือนรู้ timing อ่ะไอ้นี่นี่ นี่ไง นี่ไงตายดิหนีเนี่ย หนีเก่งจังวะ เออหนีโคตรเก่งเลยแม่งเอ้ยทุกคนเป็นว่าแบบเวลาเราเราเราไล่แบบไอ้เนี่ยอะไรวะแบบไอ้คนที่แบบว่าเออแบบเวลาเราสู้ด้วยเราจับแบบกลางอากาศแบบจับพื้นอะไรอย่างแม่นนะแต่แบบ พอไปไล่แม่งเสือกจับไม่โดนเว้ยเออกูว่างงเหมือนกันนะครับ ว่ามันเป็นอะไร ทำไมมันจับไม่โดนเออเอาไอ้นี่มาลินสู้นี่หว่า
ไอ้ยผมตัดคนป่วน
เอ้ยแล้วมันมาเปิดพี่เลยโอ้โหนี่ไม่ไม่ดูเลยอ่ะไม่มันไม่ดูเลยโอ้โหแม่งเอ้ย
แฟนป่วนวะ
มันจะ one shot โอ้ยไอ้นี่ เอฟ ซี เรานะครับก็ไม่ดูเลยเนาะว่าไอ้ผลพระมันอยู่คือจะใส่อย่างเดียวว่างั้นใครมันเข้ามาวะเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาอะไรวะ เออโอ้โหแม่งเอ้ย เวลก็น้อยยังจะเข้ามาอีกเอ้ย แล้วผมเสีย skill ไปแล้วไง นี่ไงเรารอซื้อไซบอกเหรอไซบอกเหรอไซบอกเราอุ้ยหูไม่โดน ผมผมมีเกรดแล้วแต่ผมไม่เปิดนะครับนี่ไงเรียบร้อยอย่างงี้ แล้วมันก็ยังจะมีคนเข้ามาอีกเนาะเออไอพวกนี้นี่ฉวยโอกาสเก่งแท้ เป็นอะไรฮะมันเป็นอะไร หึมันเป็นอะไรหึ โอ้แล้วอินอิน combat ก็ไม่เปิดไม่อะไรเออทำเป็นจะมาตีอยู่นั่นแหละ นี่ไงโอเคเอ้ยใครมันมาวะเออใครมันป่วนวะ
ผม ผมเปลี่ยนฝั่ง ผมเปลี่ยนฝั่งไปฆ่ามันให้
เออเปลี่ยนเป็นฝั่งไปข้ามมันดิ โอ้โหแม่งเอ้ยแล้วเนี่ยแล้วมันลาดโอ้โหไอเวนี่เอ้ยมันเป็นอะไรไม่เข้าใจเลยว่ะแม่งเอ้ยทุกคน มันจะลาดทำไมวะเนี่ยพอผมเล่นมาลินแม่งก็เจอแต่อย่างเงี้ยแม่งไม่ไหวละผมไม่ไหวแล้วทุกคนเดี๋ยวกูเปลี่ยนเป็น pirate มาฆ่าแม่งเลยแล้ว เอฟ ซี ผมแม่งเสียค่าหัวไอไอตัวนู้นให้ตัวนู้นฟรีไงแม่งเอ้ยต้องมาสู้ใหม่ มันเป็นอะไรผมไม่เข้าใจแม่งเลยอย่างว่าเกมมันราคาหัวผมเข้าใจตรงนี้นะครับ ที่พูดไปมัน entertain ทั้งหมดไงเอ้ยเขาเริ่มเปิดบิเคนเป็นละ นะไอที่พูดไปเมื่อกี้ entertain คนดูนะครับนะเพราะว่าแบบ <laughs> ใส่พยายามใส่ inner ไม่อยากให้คนดูเบื่อว่างี้ดีกว่านะครับโอเค เออโอเค เนี่ย combo ก็เล่นอย่างนี้เลย Midnight Blade เอาโอเคเรียบร้อย เรา <laughs> ก็ไม่ไม่ไม่อยากพูดคำหยาบมากกว่านี้ด้วยนะครับนะ ไอเราแค่เอาเอาเอาพอดีพอดีพอครับรับคำหยาบเนาะเอ้ยกดผิดต้อง skill เอ้าเขาเข้ามาโดน
ไปเรียบร้อยโอนอยู่นะ
อุ้ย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 โอ้โหเขาปั่นปั่นยาวเคนแตกครับอย่างนี้ สองดาวปั่นยาวนี่เคนมันแตกได้เลยนะ เออโอเคโอ้โหจังหวะแรกเราปาแม่นกว่าครับเขาปาไปตรงอื่นเขาบอกเกินเขาบอกเกินไปนะพี่ เอฟ ซี ถึงก็บอกเกินไปนะครับ <laughs> เออแล้วดาบ Midnight Blade มันมีมันไม่มีใครเล่นเลยไงนะครับผมผมถึงบอกไงว่าไอ้ของที่ไม่มีใครเล่นน่ะมันมันน่ากลัวเพราะบางบางคนมันเปิดปิดเคนไม่เป็นไง แบบมันไม่เคยเจออะไรอย่างเงี้ยถูกป่ะเออ แต่บางคนไม่เคยเล่นเคยเจอไง เนี่ยถ้าเกิดไม่มีคนเคยเล่นเคยเจอเนี่ยมันก็จะอย่างเงี้ยครับ <laughs> เปิดเปิดบิเคนกันไม่เป็นอ่ะ ไอ้พวกของยุคเก่าเนี่ยมันถึงน่ากลัวตรงนี้ครับ <laughs> นะเออ เคนแตกเอาแตกเอาอ่ะเขาขออีกรอบได้ไหมโอเคได้ครับเดี๋ยวจัดให้เขาอ่ะเขาขออีกรอบ เอฟ ซี เรานะครับ <laughs> โอ้จริงๆไอ้ Midnight Blade นี่มันไม่รู้มันมันน่าจะเปิดปิดเคนได้นะครับเออถ้าผมผมเคยเคยเปิดอยู่มันเปิดปิดเคนได้นะครับเนี่ยดักไว้อูไม่ตายด้วยครับติดไอ้ skill ไซบอกมันอึดขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยไม่ตายครับถ้าไม่เปิดนี่น่าจะตายแล้วเมื่อกี้ได้เรียบร้อยโอเค โอเคเดี๋ยวย้ายเซิร์ฟแล้วนะครับก็ เดี๋ยวไปหาเซิร์ฟใหม่เล่นดีกว่าอันนี้เขาถ่ายรูปไหมฮะเดี๋ยวให้เขาถ่ายรูปไปก่อนนะเอ้ยเอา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 แม่มาถึงมาเปิดเลย สิบเจ็ด เอ็ม นี่ไงแต่มันรู้หรือเปล่าว่าเราเล่นอะไรฮะ นี่ไง combo แล้วกู combo จริง combo จริง สิบเจ็ด เอ็ม นี่ไง สิบเจ็ด เอ็ม เรียบร้อย สิบเจ็ด เอ็ม สู้เปล่ายังไง พ่อหนุ่มสู้ไหมเอ้ยสู้ว่ะสู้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  เขาสู้ว่าผมเห็นแล้วเขาเล่นสายฟ้า อ๋อชิซุยเขาเล่นชิซุยด้วยนี่ว่าโอเคเล่นชิซุยนะครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราเปลี่ยนเปลี่ยนคาบูชาดีกว่า เราอยากสู้กับเท่าเทียมอ่ะเปลี่ยนคาบูชาโอเคเอ้าเปลี่ยนไม่ทันแล้ว อ๋อเปิดก่อนเดี๋ยวเขาเล่นก๊อต วี หนึ่ง นะครับเขาเล่นก๊อตก๊อต วี หนึ่ง อ่ะเดี๋ยวเราเราเอาแบบไอ้นี่แล้วกัน เราเราไม่กดค้างกันเราเอาแบบเท่าเทียมนะครับ เราเล่นก๊อตตีก๊อตแบบไม่กดค้างแล้วกัน แต่ไม่ได้เปลี่ยนไอ้เนี่ยไอ้อะไรวะที่ใครมันเข้ามายุ่งอะไรวะเนี่ย เขาอูเผามิงด้วยนะครับ ใครมันอะไรวะเดี๋ยวก่อนมานี่ดิ นี่ไง นี่ไงสักทีเถอะว่ะ เออใจเย็นใจเย็นเราเพิ่งจัดการคนเข้ามายุ่งให้ นายใจเย็นสิเออนายใจเย็นมีอะไรค่อยคุยกันนี่ไงดูดไว้ก่อน เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยหูดูดไม่โดน นี่ไงมงสดอืมไม่ใช่มงสดนะครับไม่ได้กดซีกดชาร์จ ชุบ อืมจะดูดเข้ามา อะไรวะเนี่ยเฮ้ย นี่ไงมันหลายรอบแล้วมันหลายรอบแล้วเออเขาจะต่ออ๋อแต่เขาเปิด วี สี่ ไม่รู้ไม่รู้เปิดเพราะว่ามีคนเข้ามายุ่งเปล่า แต่ว่าเผ่ากูลนะครับเผ่ากูลมันเข้าใกล้ได้แหละแต่ว่าเราต้องระวังหน่อย เออ โอ้ย อ่ะเราเปิดเกตบ้างโอเค อุ้ยติดเคนเว้ย อุ้ยไม่โดน เฮ้ยเข้าไปอย่างนี้อุ้ยเดี๋ยวชิบหายแล้วผมโดนไอ้นี่ เขาไม่คอมโบต่อเฮ้ยล็อกได้ เฮียยิงแถมอุ้ยยิงโดนด้วย <laughs> hitbox โซกีต้ามันใหญ่ครับยิงโดนนะเมื่อกี้ อุ้ยอุ้ยโดนบูซี่โอ้จบละเฮ้ย combo ได้แล้วอุ้ย combo ไม่ได้อุ้ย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  เฮ้ย combo ได้แล้ว โอเคเรียบร้อยโอ้ย โอ้ยโดนโดนอีกาไล่จิกเลยโอเค จี จี ผม จี จี เขาพิมพ์ จี จี แล้วก็ จี จี เข้าไปนะครับเพื่อเป็นการให้เกียรติเขานั่นเองนะครับการที่เราแบบว่าเจอแบบว่าผู้เล่นที่เขาแบบ ให้เกียรติเราด้วยการแบบว่าถึงแพ้เขาก็พิมพ์ จี จี ถึงชนะเขา เขาก็พิมพ์ จี จี นะเป็นอะไรที่แบบว่าดีมากๆเลยนะคนแบบนี้เนี่ยน่าชื่นชมในสังคมมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ถ้ากับน้องๆอยากเป็นพระเอกนะครับน้องๆก็ต้องแบบว่าถ้าเกิดใครพิมพ์ จี จี มาแล้วก็พิมพ์ตอบเขาว่าด้วย จี จี ครับนะแต่ว่าห้ามพิมพ์ easy เด็ดขาดนะครับไม่งั้นมันก็เป็นประมาณว่า แบบว่า จี จี ก็ good game อ่ะแบบดีเป็นเกมที่ดีนะแต่ว่าง่ายไปหน่อยอะไรเงี้ยแม่งเหมือนเป็นการหยามเขาอะนะครับนะเพราะแบบถ้าเกิดน้องๆแบบอยากเป็นพระเอกในสังคมแล้วแบบอยากเป็นพระเอกในแบบว่าวงการหนังเนี่ยน้องๆต้องจิตใจต้องหล่อเหมือนพระเอกหนังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆก็ควรจะมีจิตใจที่หล่อแล้วก็เป็นคนดีนะครับฟังพี่ไว้นะ โอเคมาพูดมาอย่างนี้กูว่า เอฟ ซี นี่แบบว่า คงจะแบบไอ้นี่ละนะครับ แบบพี่โหลรั่วอะไรวะเนี่ยเออนะครับโอเคครับก็สำหรับวันนี้เพียงมานี้ครับขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับนะชอบไงก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย นะครับนะก็อย่างที่ผมบอกเลยนะครับนะไอของที่แบบว่าทุกคนไม่เคยเจอในในชีวิตประจำวันเนี่ยมันน่ากลัวผมบอกแล้วนะครับบางทีแบบเราเราแบบเราไม่เคยเปิดปิดเคนไอพวกนี้ไง นะครับเราไม่เคยแบบว่ารู้ว่าไอพวกนี้มันเปิดปิดเคนได้นะครับบางคนก็เลยแบบชะล่าใจนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ไอพวกของเก่าๆเนี่ยมันมันมีทั้งเปิดปิดเคนไม่ได้แล้วก็เปิดปิดเคนได้นะครับไอ Midnight Blade เนี่ยผมจำได้ว่ามันเปิดปิดเคนได้นะครับนะแต่เพียงแค่บางคนอาจจะยังไม่รู้นะก็อย่างที่ผมจะไปเล่นในวันนี้เลยนะครับนะ เคนแตกกันแล้ว นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยไออาช้ำช้ำลองมาไอนี่ลองลองมาเปิดปิดเคนดิไอ เอาเอานี่ก่อนโดน skill X ก่อน skill X นะ
ได้นะพี่ผมต้องไปเปลี่ยนฝั่งก่อนไปเปลี่ยนฝั่งก่อน
เอ้ย เออไปเปลี่ยนฝั่งก่อนอ่ะเราเปิดเคนดูนะ
มาได้ได้ มันก็ไม่ได้นะพี่มันมันมันตัดกันเลยบน
อ๋อเออ skill X เคนแตกใช่ป่ะ
ใช่
เออ skill X เคนแตกแต่แต่ถ้าเกิดพี่ skill X แล้วก็ไอ้ล็อกต่อด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ใหม่
เอาในรอบนี้มันหลบได้วะ
เอาเอาไม่โดน อ๋อถ้าถ้าเคนค้างก็หลบได้ <laughs> แต่ถ้าโดนโดนจังหวะแบบว่าชาร์จแล้วระเบิดอันนี้หลบไม่ได้นะครับอ่ะสมมตินะแบบสมมติอ่ะโดนโดนตรงนี้ค้างเดี๋ยวนะเอาใหม่ใหม่
อ่าเอาได้ได้
แล้วก็อันนี้ อ่ะคือเราก็เปิดเคนหลบไอช่วงล็อก Z Super ได้นะครับเอ้ย Z God ดีนะครับนะประมาณนี้ ก็คือ <laughs> อย่างที่ผมบอก นะครับบางคนไม่เคยคิดไงว่ามันเจอของอะไรแปลกๆอย่างนี้นะครับก็เลยรับมือไม่ทันประมาณนี้ดีกว่า นะครับอ่ะก็ชอบไงฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับนะอยากให้เล่นอะไรอีกคอมเมนต์มาได้เลยนะครับนะเดี๋ยวคลิปหน้านี่น่าจะได้ war clan กับพี่ ดี ซี ละนะครับก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับนะเป็นกำลังใจกับผม Shiro Kung ครับผมนะวันนี้เดี๋ยวเจอกันครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม